สวัสดีครับคุณครู
อ่าสวัสดีนักเรียนทุกคนอ่าสำหรับวันนี้คุณครูสังคมไม่อยู่นะครูก็เลยมาสอนพวกเราแทนอ่าวันนี้ครูจะสอนเรื่องปัจจัยสี่ ไหนไอ้
ครับ
ปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง
ไม่รู้ครับ
อ้าวถ้างั้นพักเที่ยง ไปศึกษามาแล้วมาบอกครู
ได้ครับ
อ่าอีกเรื่องหนึ่งที่ครูจะสอนก็คือความกตัญญูต่อบิดาและมารดา
ครูครับบิดามารดาแปลว่าอะไรครับ
อ้าวนายอามเธอไม่รู้จักเหรอ
ไม่ครับ
ถ้างั้นพักเที่ยงไปศึกษาค้นคว้ามา แล้วกลับมาบอกครู
ครับ
สำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้ก่อนอ่าหัวหน้า
ขอบคุณครับคุณครู อหย่างวะ สอนสมีสมีแล้วก็ไป
อ้าวครูได้ยินเด้อ เธอไม่รู้เหรอว่าเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญต้องไปศึกษาค้นคว้าด้วยตัวเอง เข้าใจไหม
ครับครับครับ ปะปะปะ
หาข้อมูล
ไปหาข้อมูลดีกว่าปะ ไอครับไอครับ ปัจจัยสี่คือหยังครับ
ข้าจะไปรู้เหรอ ไปถามพ่อเองดิ
ครับครับ ไอครับไอครับปัจจัยสี่คือหยังครับ
เพื่อนเล่นเองเลยวะ
โอ้ครับ สองขอแล้ว
ค่ะ
ผู้ว่าผู้ว่าปัจจัยสี่คือหยังครับ
อ๋อเชิญเลยเชิญเลย ยินดียินดีค่ะ
ครับ
ค่ะแค่นี้นะคะ เอ้า จะถามอะไรน่ะ มาก่อนมานี่ก่อนทำไมเด็กสมัยนี้มันรีบจังเลยเนี่ย
ผู้ว่าผู้ว่าปัจจัยสี่คือหยังครับ
ฮะ
ปัจจัยสี่คือหยังครับ
โอ้ยอีหยังก่อจังบอกอีหยังบอกอยู่ไกลอีหยังเกาะ
ปัจจัยสี่คือหยังครับ
โอ้เอากองขยะกองขยะ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
พี่พ่อพ่อบิดากับมารดาแปลว่ายังครับ
โอ้มันสิเป็นหยังหยังบิดากับกูนี่เด้มารดากับแม่มึงอะเด้
อ๋อครับครับครับ
เออ
ครูครับสวัสดีครับ
นายไอ้สรุปเธอรู้ยังว่าปัจจัยสี่มีอะไรบ้าง
ข้าจะไปรู้หรอไปถามพ่อเองดิ
อ้าวเธอพูดอย่างนี้เธอเห็นครูเป็นอะไร
เพื่อเล่นเองหรือไงวะ
ถ้าเธอพูดอย่างนี้นะครูจะไปฟ้องผอเลย
อ๋อเฉลยเฉลยยินดียินดี
นายไอ้เธอโรงเรียนนี้เป็นอะไรเธอถึงพูดแบบนี้
อ๋อกองขยะครับกองขยะ
อืม ไปเลย ออกไปยืนข้างบรรทัดอยู่หน้าห้องเลยโอ้ย
โอ้ยอหย่างวะ
ครูครับครูครับผมรู้ครับว่าบิดามารดาคืออะไรครับ
งั้นเธอบอกครูมาสิบิดามารดาคืออะไร
มันสิอย่างอีหยัง บิดากูนี่เด้มารดากับแม่มึงอะเด้
บักอาม มึงไปยืนข้ามไปประธานทำไมตัวนี้
ผิดอีหยังวะ
โอ้ย ยังวะมันนี่คือช่วยแต่วะ
เอ้ยมาเพื่อนอยู่ทำเนี่ย
เอามึงเป็นหยังนี่
ถามคำถามพี่น่ะแล้ว
เนาะเดี๋ยวกูเป็นหยังดอกมันนี่
เนาะยิ้มกันเนาะ
เอออยู่ตรงนี้แหละ
พวกเธอถ้าว่าฉันสวยบ่สวย
สวย
อุ้ยขอบคุณเด้อ
ป้า สาวหลิวไหมเพื่อน โอ้
เธอฉันว่าบักน้อยๆยืนอยู่หันมักเธอเดะ เธอก็ว่าไป แมนแมนคนจังอีหลิวอ่ะมันบ่มักดอกมันมักแต่รุ่นพี่ ผู้ใดอะผู้ใดบอกเขาแน่ บอกแน่บอกแน่ผู้ใดอ่ะ แม่นไอ้ว่าสีบ่
ป้าคืองามแต่ว่า
มาเขาแต่เพื่อน
บ่ล่ะ
โอ้มาต่อเขามาเขาได้นี่
โอ้ก็ว่าไป
คืนแล้วได้นี่คืนแล้วได้นี่โอ้
โอ้
ไอ้แต่ลิ้วคืนได้นี่คืนได้นี่เออคืนได้นี่
มึงอะ
มึงอะคืนอะ
โอ้ ย
ตาแดงไม่เลยได้นี่โอ้
สวัสดีครับคุณครู
อ่าสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูแนะแนวไม่อยู่คุณครูก็เลยมาสอนแทน
อีกแล้วติวะ
อ่าวันนี้ ครูจะสอนเรื่องการรู้จักตัวเอง ในสังคมเรามีทั้งคนโง่และคนฉลาดไหนใครคิดว่าตัวเองโง่ยืนขึ้นสิ
มึงโง่ปะกูบ่โง่ เฮ้ย กูบ่โง่ เฮ้ย เฮงใดดีวะยืนก็ยืนเว้ย
นายไอ้เธอคิดว่าเธอโง่เหรอ
เปล่าครับ
แล้วเธอยืนทำไม
ผมอยู่เป็นเพื่อนครูครับ
อีกแล้วนายไอ้นายไอ้อีกแล้ว
ขอโทษครับครู
โอ้